สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วคือเก่าคือเก่า ตอนนี้อยู่ในนิคมครับถนนในนิคมนะครับนิคมหนองแคสระบุรีนี่ครับ กำลังจะออกไปถนนพหลโยธิน นี่ครับ ถนนในนิคมนะครับ ครับจะเดินทางไปบางปะกง กำลังจะเดินทางไปบางปะกง ตอนนี้อยู่ในนิคมหนองแค หรือว่าเหมราชอำเภอหนองแค นี่ นี่ครับพี่น้องแต่ละวันแต่ละเดย์ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้ก็คือ ครึ้มครับพี่น้อง อากาศครึ้ม อากาศไม่ร้อน กำลังพอดีมีลมผิวๆ นะครับพี่น้อง ถนนในนิคมก็สิประมาณนี้แหละครับ สะอาด นี่แหละครับ เพื่อเราที่จะมุ่งหน้าไปบางปะกงครับผม อยู่ในเหมราชอำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี นี่แหละครับ ถนนในนิคมก็สิประมาณนี้แหละครับ ถนนก็ดีก็ถือว่าโอเค ชมบรรยากาศ ไปนำกันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ ถนนในนิคมก็จะมีโค้งซ้ายโค้งขวาไปมา อืม นะครับ โรงงานก็สิสร้างขึ้นใหม่หลายตั้งแต่มี มอเตอร์เวย์ตัดข้างหลังนิคมครับ มอเตอร์เวย์สาย บางปะอินนครราชสีมา อยู่หลังนิคม ราช โรงงานก็เลยมีการก่อสร้างขึ้น หลายครับ นี่ครับขวามือก็กำลังก่อสร้าง เนี่ยครับพี่น้องชมคลิปไปนำกันถนนสวยงาม นี่ครับกำลังจะออกจากนิคมแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าเฮานี่คือคลองระพีพัฒน์ คลองระพีพัฒน์เป็นคลองใหญ่เลยคลองระบายน้ำ นี่ครับเฮาสิไปถนนพหลโยธินเราก็ต้อง ชิดซ้ายแล้วก็เลาะคลองไปเลยนี่ นะครับ นะครับพี่น้องนี่คือถนนเลียบคลองนะครับ ถนนเลียบคลองระพีพัฒน์นี่ สิประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม กด ซับสไครบ์ให้ช่องกรชุมแสงนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ